สี่ นิสัยของคนร่ำรวย หนึ่ง. คิดระยะยาวไม่มองแค่วันนี้ คนรวยจะไม่สนใจผลลัพธ์เร็วๆ เขาเน้นการสร้างมูลค่าที่งอกเงยได้ในอนาคต เพราะรู้ว่าความมั่งคั่งมาจากการรอและวางแผน สอง. ใช้เงินอย่างมีระบบ ไม่ฟุ่มเฟือย แต่ไม่ขี้เหนียว ทุกบาทมีจุดหมาย ลงทุน ออม หรือพัฒนา เพราะรู้ว่าเงินต้องทำงานแทนเรา สาม. เรียนรู้ไม่หยุดพัฒนา คนรวยอ่านหนังสือ ฟัง podcast ลงคอร์สใหม่ตลอด ไม่คิดว่าตัวเองรู้หมดแล้ว เพราะความรู้ใหม่เท่ากับโอกาสใหม่ สี่. เลือกคบคนเก่งและคิดบวก สังคมรอบตัวคือพลังสำคัญ เขาเลือกอยู่กับคนที่ผลักให้ดีขึ้น ไม่ใช่ดึงให้ถอยหลัง คุณคือค่าเฉลี่ยของคน ห้า คนที่คุณคบมากที่สุด สรุปสั้นๆ ความร่ำรวยที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินในบัญชี แต่อยู่ที่นิสัยที่ทำให้เงินไหลเข้ามาโดยไม่หยุด